ที่จวนขององค์รัชทายาท ฮ่าวเจียมายืนข้างนอกทุกวัน ชายาฟางหลูบอกว่าต่อให้น้ำชาเจ้าเย็นองค์ชายก็ไม่มาหาเจ้าหรอก แล้วนางก็ดึงแขนฮ่าวเจียเข้าไปในห้องขององค์ชาย ซึ่งโต๊ะทำงานขององค์รัชทายาทเต็มไปด้วยฎีกา เขาจึงบอกว่าฎีกานี้ฝ่าบาททรงคืนกลับมาหมด ฮ่าวเจียจึงบอกกับเขาว่าฝ่าบาททรงคาดหวังกับเขาไว้มาก แต่องค์ชายปรีชาสามารถ องค์รัชทายาทได้รับคำชมจากฮ่าวเจีย เขาเอายิ้มออกมาแล้วหายโกรธฮ่าวเจีย ชายาฟางหลูและฮ่าวเจียลงมาข้างนอก ฮ่าวเจียขอบคุณชายา บอกว่าเมื่อก่อนนางคิดว่าเป็นศัตรูกัน ไม่คิดว่าครั้งนี้นางจะมาช่วย ชายาฟางหลูจึงบอกว่าข้ากลัวเจ้าคิดไม่ตก เดี๋ยวข้าต้องมาเก็บศพเจ้าอีก แล้วทั้งสองคนก็ยิ้มให้กัน ที่จวนขององค์ชายหกเจียวเว่ยมาขอยืมที่เปิดจดหมาย องค์ชายหกจึงบอกว่าเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว เจ้าอย่าเรียกข้าองค์ชายเลย เจียวเว่ยจึงบอกว่าจะให้ข้าเรียกว่าอะไร ท่านพี่เจิ้งเหรอ องค์ชายก็ยิ้มเขินๆแล้วบอกว่าเรียกชื่อข้าก็พอ ขณะที่เสี่ยวเว่ยกำลังเปิดจดหมายอยู่นั้น นี้จวนปิดแล้วจดหมายนี้เข้ามาได้ยังไง เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าส่งผ่านของเก็บขยะ อันนี้เป็นจดหมายของพี่ฮ่าวเจีย นางอ่านจดหมายเสร็จก็เล่าให้องค์ชายหกฟังว่าพี่ฮ่าวเจียบอกว่าจวนปิดครั้งนี้เกิดจากองค์ชายรัชทายาท นางรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก อีกทั้งตอนงานเลี้ยงเปิดจวน นางก็ถูกลงโทษให้คุกเข่าอยู่หนึ่งคืนเต็มๆ ตอนนี้สถานการณ์เพิ่งดีขึ้นมาบ้าง องค์ชายหกจึงบอกกับเสี่ยวเหวยว่าเจ้าตั้งใจมาเปิดอ่านจดหมายข้าฟังใช่ไหม เหวยจึงบอกว่าพี่ฮ่าวเจียเป็นมิตรแก่นาง เป็นมิตรกับคนในจวนนี้ทั้งหมด ข้าเปิดอ่านให้ท่านฟัง ท่านจะได้คลายใจลงไปบ้าง องค์ชายหกจึงบอกว่าหลังจากที่เจ้าเปิดอ่านจดหมาย ข้าก็รู้สึกดีขึ้น ที่ห้องของท่านหญิงหยวนอิง นางทำงานหนักมาก นางทำงานไปแล้วไอไป จนสาวใช้บอกว่าให้ท่านพักผ่อนบ้าง นางจึงบอกว่าองค์ชายหกกับหลีเว่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบนี้ นางต้องเป็นหลักให้ทุกคน ซึ่งสาวใช้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเตรียมถ่านและจุดตะเกียงให้ แต่นางบอกว่าช่วงนี้องค์ชายหกไม่เป็นที่โปรดปราน ของที่ราชสำนักฝ่ายในส่งมาก็ลดน้อยลง เราต้องช่วยกันประหยัดและเป็นแบบอย่างให้ทุกคน ที่จวนใหม่ขององค์ชายห้าซันกวานกับองค์ชายห้าเถียงกันเรื่องจัดงานเปิดจวน ซันกวานบอกว่าไหนจะสรุปรายชื่อแขกอีก องค์ชายห้าจึงบอกว่าถ้าเป็นบ้านอื่นตีต้องเป็นคนจัดการนะ ซันกวานเลยบอกว่าแต่ข้าไม่เหมือนบ้านอื่น แถมเจ้าไม่มีเพื่อน มีเพื่อนอยู่คนเดียวก็คือองค์ชายหก ซึ่งตอนนี้ก็โดนปิดจวนอยู่จะมาได้ยังไง ชายห้าจึงบอกว่า ไม่จัดก็ไม่จัด ที่จวนใหม่ของชายเจ็ด องค์ชายเจ็ดกับชายาหารือกันว่าหาข้ออ้างอะไรในการไม่จัดงานเลี้ยงเปิดจวน ชายาจึงเสนอมาว่าถ้างั้นเราส่งข้าวกล่องไปครอบครัวละจวน ที่จวนของเสี่ยวเว่ย เสี่ยวเว่ยกับสาวใช้นั่งทานอาหารกล่องขององค์ชายเจ็ด ทั้งสามคนจึงบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อมาก เรามาหาอะไรทำกันดีกว่า ที่ห้องของเสี่ยวเว่ย องค์ชายหกเดินเข้ามา พบว่ามีผู้ดูแลซูซ่งอู่อยู่ในห้องนั้นด้วย เสี่ยวเว่ยจึงลากเขามาเล่นไพ่ด้วย และองค์ชายก็ชนะทุกรอบ จนถั่วของทุกคนไปอยู่ที่จานองค์ชายหมด ดูแลซูจึงพูดว่าเรายิ่งเล่นยิ่งหนาว ข้าว่าเราไปขยับร่างกายข้างนอกกันดีไหม แล้วทุกคนก็ออกมาข้างนอก ผู้ดูแลซูเอาของมีค่าเช่น แหวน แจกัน ของใช้ทั่วไปมาวางไว้ โดยกติกาคือจะมีห่วงให้คนละ3ห่วง ใครสามารถโยนห่วงลงไปคล้องกับของที่ตัวเองอยากได้ ก็จะได้ของชิ้นนั้นไป ซึ่งในเกมนี้พ่อครัวหลิวคล้องได้หมดทุกชิ้น ผู้ดูแลจึงบอกว่ามาเล่นกันใหม่ไหมเวยจึงบอกว่า บัวหลิวได้ของไปหมดแล้วนะซ่งอู่จึงพูดว่าแต่มีแจกันของท่านหญิงหยวนอิงอยู่เสี่ยวเหวยจึงพูดว่าพูดถึงหยวนอิงทำไมข้าเย็นหลังวาบแล้วท่านหญิงก็เดินออกมาทุกคนก็ตกใจที่เห็นท่านหญิงที่ห้องของท่านหญิงหยวนอิงองค์ชายหกกับเสี่ยวเหวยนั่งอยู่ด้วยท่านหญิงจะพูดขึ้นมาว่าจวนถูกปิดแบบนี้แล้วท่านทั้งสองคนยังพากันไปเล่นอีกข้าว่าท่านทั้งสองคนไม่ใช่แค่ใจกว้างนะแต่กว้างเสียจนใส่ทั้ง9ดินแดนได้แล้วองค์ชายหกจึงพูดว่าท่านหญิงช่วงนี้จวนปิดทุกคนต่างก็เครียดกันผ่อนคลายบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรท่านหญิงจึงพูดว่าองค์ชายจะลองส่องกระจกดูหน่อยไหมดูซิว่าท่านเหมือนอะไรหลีเว่ยเจ้าก็ด้วยไม่ได้เรื่อง นี่ก็15วันแล้วคำนวณตามแผนที่เลวร้ายที่สุดก็ควรจะต้องมีวิแววอะไรบ้างเดิมทีข้าคิดเอาไว้ว่าเดือนหน้าข้าจะต้องกลับจินฉวนได้แล้วแต่บัดนี้ที่จริงข้าก็อยากจะเชื่อใจองค์ชายนะแต่ตอนนี้ทุกการกระทำขององค์ชายช่างทำให้ข้ากังวลยิ่งนักข้าจะปล่อยโดยไม่ใยดีไม่ได้องค์ชายหกจึงพูดว่าข้าทำให้ต้องปิดจวนข้าผิดต่อท่านหญิงแต่ขอให้เชื่อว่าอีกไม่กี่วันแผนของเราไม่นานต้องเห็นผลแน่เสี่ยวเหวยจึงเข้าไปนั่งข้างๆท่านหญิงหยวนอิงท่านอย่าโมโหไปเลยนะท่านหญิงจะพูดว่าเจ้าอย่ามาใช้ไม้นี้กับข้าที่ท้องพระโรงฝ่าบาทจึงตรัสว่าบัดนี้ตอนนี้องค์รัชทายาทกับองค์ชายสามร่วมมือกันดูแลเขตการค้าองค์ชายสาม รายงานมาหลายครั้งแล้วว่ากลางคืนมีคนปฏิบัติงานไม่เพียงพอเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้น้องชายที่เพิ่งเข้าท้องพระโรงติดตามฝึกฝนกับเจ้าก็แล้วกันแล้วองค์รัชทายาทก็หันมามององค์ชายสามระหว่างที่เดินออกจากท้องพระโรงนั้นองค์รัชทายาทจึงเรียกว่าน้องสามเจ้าห้ากับเจ้าหกสนิทสนมกันเจ้าก็รู้นี่บัดนี้จงใจดึงเขาเข้ามาเจ้าวางแผนอะไรไว้องค์ชายสามจึงพูดว่าท่านพี่รองท่านคิดมากไปแล้วคือว่าตลาดกลางคืนทำเงินได้จริงๆข้าอาศัยการออกร้านตอนกลางคืนหาเงินได้ไม่น้อยพี่รองท่านก็ดูไม่เต็มใจดูแลตลาดกลางคืนนี่ตั้งแต่ท่านสั่งสอนเจ้าหกไปก็เหลือแต่ข้าคนเดียวข้าดูแลไม่ไหวจริงๆข้าขาดคนจริงๆแล้วองค์รัชทายาทจึงพูดว่าข้ารู้แล้ว เจ้าก็แค่เห็นเงินและตาโตข้าขอแค่คนเดิมของฝ่ายทะเบียนราษฎร์ไม่ถูกโยกย้ายอีกก็ตามใจเจ้าเลยองค์ชายสามจึงบอกว่าขอบคุณพี่รองที่เห็นใจที่จวนองค์ชายหกระหว่างที่ทั้งสี่คนรับประทานอาหารอยู่นั้นซ่งอู่จึงพูดว่าดังนั้นที่องค์ชายสามดูแลตลาดกลางคืนพวกท่านเป็นคนอยู่เบื้องหลังหรอองค์ชายหกจึงพูดว่าไม่กังวลว่าแบ่งมากน้อย กังวลว่าแบ่งไม่เท่ากันเสด็จพ่อเสียสละข้าเพื่อสยบความโกรธของรัชทายาทและเหล่าขุนนางเก่าแก่ในราชสำนักสำหรับเสด็จพ่อข้านะก็ยังเป็นหมากที่มีประโยชน์อยู่หากคิดจะใช้ข้าอีกครั้งก็ต้องทำให้คนนอกรู้สึกว่าไม่ใช่การให้ท้ายแต่เป็นความเสมอภาคซ่งอู่จึงพูดว่าข้าเข้าใจแล้วขอแค่องค์ชายห้าเข้าท้องพระโรงเขาก็ช่วยได้แล้วองค์ชายหกจึงพูดว่ารัชทายาทกับขุนนางเก่าแก่ฝ่ายทะเบียนราษฎร์พวกนั้นไม่ได้สนใจตลาดกลางคืนเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะดูแลยังไงแต่สำหรับเสด็จพ่อแล้วการเปิดตลาดกลางคืนเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากพี่ชายข้าผู้นั้นจัดการข้าได้อย่างเดียวแต่จัดการเรื่องวุ่นวายแบบนี้ไม่ได้ท่านหญิงจึงพูดว่าข้าอ่านแผนการของชายแล้วดูแล้วสมบูรณ์กว่าแผนการจัดการของจินฉวนอยู่บ้างองค์ชายหกจึงพูดว่า หากท่านหญิงไม่รังเกียจก็นำไปใช้ได้ ถือว่าเป็นของที่ข้าให้คารวะอาจารย์ ท่านหญิงจึงพูดว่าไม่จำเป็นหรอก ข้าจะจัดการมาตรการที่เหมาะสมกับจินฉวนมากกว่า ผู้ดูแลซูได้เวลาเอาแผนขององค์ชายไปมอบให้องค์ชายสามแล้วซ่งอู่จึงร้องขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อน แต่พวกเราโดนปิดจวนนี่ แล้วเราจะไปส่งจดหมายออกยังไง องค์ชายหกจึงพูดว่าหลีเว่ยคิดวิธีมอบให้กับคนทิ้งขยะให้เขานำออกไป แล้วผู้ดูแลซูก็เอาจดหมายออกไป องค์ชายหกจึงพูดว่าดึงพี่ห้ามาก็ถือว่าเขาได้ทำงานบ้าง เราเริ่มแผนการขั้นต่อไปได้แล้วซ่งอู่จึงถามว่า แผนการต่อไปคืออะไร เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าหาทหารหนุ่มที่สามารถอดนอนได้ซ่งอู่จึงถามว่ามีประโยชน์อะไร องค์ชายหกจึงตอบว่าการที่ขุนนางเฒ่าพวกนั้นพอใจเรื่องการเปิดตลาดกลางคืนก็เพราะว่าเหนื่อยเกินไป ตลาดกลางคืนเปิดได้ถึงหลังยามไฮเช่นนั้นพวกเขาต้องอดนอนทำงาน เสี่ยวเว่ยจึงพูดต่อว่าดังนั้นต้องรับสมัครทหารที่อยู่เวรดึกได้ดูแลตลาดกลางคืน องค์ชายหกจึงพูดเสริมว่าอันนี้ต้องการคนที่มีพละกำลังมาก ดังนั้นจึงไม่จำกัดอยู่ที่เหล่าบัณฑิต เสี่ยวเว่ยจึงพูดต่อว่าคนระดับล่างก็จะมีโอกาส แต่ข้าว่าน่าจะต้องฝึกอบรมหน่อย เช่นนั้นความรู้ต่างกันเกินไป เกรงว่าจะเกิดเรื่อง ท่านหญิงจึงพูดว่ายังต้องให้เบี้ยหวัดเพิ่ม ผลัดเปลี่ยนหยุดงาน ช่วงหยุดงาน ให้ผู้เฝ้ายามเรียนหนังสือกับอาจารย์ที่เชิญมา พัฒนาความรู้ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าพวกเราปรึกษากันแล้ว เราให้ตลาดกลางคืนเข้าที่เข้าทางจะให้ผู้หญิงลองทำการค้า ผู้หญิงถนัดเรื่องงานฝีมือ อาหารว่างเหมาะวางขายที่ตลาดกลางคืนท่านหญิงจึงพูดมาว่าพวกเจ้าไม่เคยเล่าให้ข้าฟังเว่ยจึงตอบว่าพวกเราก็แค่ลองคิดดูยังไงที่สินฉวนหญิงออกหน้าออกตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นำมาปฏิบัติจริงก็น่าจะมีปัญหา องค์ชายหกจึงพูดว่าแต่ข้าคิดว่าลองดูก็ได้นะท่านหญิงจึงบอกว่าข้าเห็นด้วยนะซ่งอู่จึงพูดมาว่าผู้หญิงทำการค้าฟังแล้วก็สุดยอดมากเลย เสี่ยวเว่ยจึงบอกกับซ่งอู่ว่าเจ้าเก่งงานฝีมือขนาดนี้แค่เจ้ายินดีดูตัวเองไม่ใช่ปัญหาแน่นอนท่านหญิงจึงพูดว่าข้ากลัวว่าคนนอกจะไม่ละเอียดนี้บัญชีหมุนเวียนของตลาดกลางคืนองค์ชายได้โปรดให้ข้าตรวจตาดูอีกทีชายหกจึงพูดว่าลำบากท่านหญิงแล้วท่านหญิงจึงพูดขึ้นมาว่าข้าทานอิ่มแล้วพวกท่านค่อยๆทานกันไปแล้วนางก็ลุกขึ้นจากโต๊ะเสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่านางกินแล้วเหรอชายหกจึงตอบว่านางยังไม่ได้กินนี่ซ่งอู่จึงพูดว่านางเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ยนางไม่เหนื่อยหรอที่ห้องทำงานขององค์ชายหกกำลังคุยกับเสี่ยวเว่ยอยู่นั้นดูแลซูวิ่งมาด้วยความดีใจองค์ชายในวังบอกให้ท่านเข้าไปเฝ้าได้ตามปกติแล้วขอรับหกก็เข้าเฝ้าฝ่าบาททั้งสองคนเล่นหมากรุกกันอยู่ฝ่าบาทจึงพูดขึ้นมาว่าทักษะการเดินหมากของพี่เจ้าข้าเป็นคนสอนพอมาถึงเจ้าห้าไม่ว่าจะสอนยังไงก็เล่นไม่เป็นคิดไม่ถึงเลยว่าฝีมือการเดินหมากของเจ้านานถึงเพียงนี้คำนวณได้แม่นยำแม้ว่าจะแพ้ให้ข้าเมื่อไหร่หรือใช้วิธีไหนถึงจะไม่ทิ้งร่องรอยไม่รู้ว่ายอดฝีมือคนไหนสอนเจ้ามาชายหกจึงตอบว่าลูกเรียนรู้จากตำราพะยะค่ะไม่มีผู้ใดสอนชายหกพูดไปก็ชำเลืองมองฝ่าบาทไปฝ่าบาทจึงพูดว่าเรื่องการดูแลเขตการค้าของเจ้าสามกับเจ้าห้าหลังเจ้าเป็นคนจัดการใช่ไหม องค์ชายหกจึงพูดว่าหากเสด็จพ่ออยากให้ลูกขอโทษเพราะละเมิดกฎ ลูกเต็มใจน้อมรับคำสั่ง แต่หากประมุขอยากให้ลูกรับโทษเพราะก้าวก่าย ลูกไม่อาจทำได้พะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงพูดว่าไหนลองว่ามาสิ ถึงแม้ว่าซินฉวนจะเข้มแข็งกว่าทั้ง9ดินแดน แต่แนวคิดหลายอย่างกลับยึดติดไม่พัฒนา สู้จินฉวนและตานฉวน2ดินแดนนี้ไม่ได้ โชคดีที่เสด็จพ่อทรงพระปรีชาเห็นด้วยกับการปรับปรุงรูปแบบเขตการค้า ถึงแม้ทำให้เกษตรกรรมและการค้าทำงานได้ร่วมกัน แต่เศรษฐกิจของซินฉวนพัฒนาอย่างมาก แต่การทำเช่นนี้ยังมีคนอีกมากออกมาคัดค้าน ดังนั้นในใจของลูกมีแผนแต่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ ฝ่าบาทจึงพูดว่าพูดออกมาได้ไม่เป็นไร องค์ชายหกจึงบอกว่าถึงแม้การผลักดันตลาดกลางคืนได้รับผลสำเร็จอย่างมาก เพียงแต่ทลายข้อจำกัดด้านเวลา หากจะพัฒนาไปอีกขั้น ต้องทลายข้อจำกัดด้านพื้นที่ ไม่จำกัดอยู่ที่แนวคิดดั้งเดิมของตลาดตะวันตกและตะวันออก ต้องตั้งร้านค้าในเขตชุมชนของประชาชน นอกจากนั้นเงินในตอนนี้พาลำบากเป็นภาระ บางทีเราอาจจะต้องผลักดันเงินแบบใหม่ และองค์ชายหกก็ส่งแบบให้ฝ่าบาททอดพระเนตร ฝ่าบาทจึงพูดว่านี่คือรูปแบบเงินใหม่หรอ เจ้าจะไม่คิดหล่อเหรียญทองแดงแล้วหรอ ชายหกจึงพูดว่าที่จริงในตลาดตอนนี้ก็มีพ่อค้าเล่ตั๋วเงินในการซื้อขาย ทั้งในประวัติศาสตร์มีบันทึกไว้ ราชวงศ์ก่อนมีนักปฏิวัติ ใช้ตั๋วเงินมีตราประทับของทางการ เพียงแต่ควบคุมหละหลวม ถึงไม่ได้ใช้ต่อมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นกระหม่อมคิดว่าถ้าเราปรับปรุงระบบจัดการให้เข้มงวดยิ่งขึ้น การผลักดันเงินใหม่ต้องสำเร็จแน่นอน ฝ่าบาทจึงพูดว่าเจ้ามองการไกลทีเดียว ใจกล้ามากทีเดียว องค์ชายหกรีบพูดว่าลูกล่วงเกินเกินไป แต่หากอนุรักษ์ไว้ ทั้งที่รู้ว่าเปลี่ยนได้ แต่กลับนั่งเฉยโดยไม่ทำอะไร นี่ไม่ใช่สิ่งที่ขุนนางที่ดีควรจะทำ ขอเสด็จพ่อลงโทษลูกด้วย ฝ่าบาทจึงพูดว่า นั้นข้าจะลงโทษเจ้า มาเดินหมากกับข้าอีกสักตา ที่สวนผักของเสี่ยวเว่ย เสี่ยวเว่ยกับสาวใช้กำลังรดน้ำผักอยู่ แล้วสาวใช้ของท่านหญิงหยวนอิงก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามา พระชายารอง ท่านช่วยพระชายาหน่อยเจ้าค่ะ นางดูสมุดบัญชีอยู่ จู่ๆนางก็หมดสติไป พวกเราอยากจะออกไปตามหมอ แต่กลับถูกขวางไว้ ที่หน้าจวนมีทหารมาเฝ้าเต็มหน้าจวนไปหมด แล้วเราสาวใช้ก็พยายามดันทหารให้หลีกออกไป ก็ต้องตามท่านหมอมารักษาท่านหญิงหยวนอิง เสี่ยวเว่ยก็มาสมทบด้วย แต่เหล่าทหารก็ไม่ยอมหลีกทางให้ ซ่งอู่วิ่งออกมาแล้วพูดว่าพวกเจ้าทำอะไรกัน แล้วเสี่ยวเว่ยก็ดึงซ่งอู่ออกมาแล้วถามว่าคืนงานเลี้ยงวันพระจันทร์วันนั้น เจ้าใช้วิธีไหนทำให้ไฟไหม้ขนาดนั้น ซ่งอู่ก็พยายามบอกว่าข้าเปล่าข้าไม่ทำนะ ต่อมาเสี่ยวเว่ยกับซ่งอู่เข็นรถเข็นที่มีไฟเข้ามา ทั้งสองคนบอกว่าให้หลบไปให้หมด แต่ทหารไม่กลัวชักดาบออกมา องค์ชายหกเดินเข้ามาพอดี เขาจึงพูดว่าพระราชโองการของประมุขซินฉวนอยู่นี่ ยกเลิกคำสั่งกักบริเวณ เปิดจวน หลังจากหมอหลวงมารักษาท่านหญิงของอิงแล้ว นางก็ฟื้นขึ้นมา แล้วหมอหลวงก็ขอคุยกับเสี่ยวเว่ย พระชายาขององค์ชายหกร่างกายอ่อนแอ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานหนักจนล้มป่วย บัดนี้อากาศเย็นทำให้เจ็บป่วย จนโรคเก่ากำเริบ ป้าน้อยได้จัดยาจินเฉียนลี่ตานไว้หลายชุด แต่ห้ามโหมงานหนัก และต้องรักษาตัวให้ดี ไม่เช่นนั้นเป็นเช่นนี้นานไป เกรงว่าจะมีผลต่ออายุไข แล้วหมอหลวงก็กลับไป พอตกเวลากลางคืนที่ห้องของท่านหญิงหยวนอิง สาวใช้ถามว่าท่านหญิงท่านหญิงเป็นขนาดนี้แล้วจะลุกมาดูสมุดบัญชีทำไม ท่านหญิงเลยตอบว่าเรื่องวันนี้ต้องทำให้เสร็จวันนี้ จะล่าช้าไม่ได้เด็ดขาด สาวใช้ทั้งสองคนก็ห้ามนางไว้ ท่านหญิง หมอหลวงบอกว่าถ้าท่านยังโหมงานหนักเช่นนี้ต่อไป จะมีผลต่ออายุขัยนะเจ้าคะ ท่านทุ่มเทขนาดนี้เพื่ออะไรกันเจ้าคะ ถึงแม้ข้ากับภูเถาจะย้ายมาจากราชสำนักฝ่ายใน แต่ก็เห็นท่านเป็นนายหญิงจริงๆ เมื่อก่อนข้าถูกสอนมาว่าต้องรู้จักพูดคำที่เป็นมงคลกับเจ้านาย แต่บัดนี้ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าคำที่ต้องพูดกับท่านจะเป็นการหวังให้ท่านมีอายุยืนยาว ท่านจะหักโหมขนาดนี้อีกไม่ได้นะเจ้าคะ ท่านหญิงจึงพูดขึ้นมาว่าข้าไม่เคยยอมแพ้มาก่อน น่าโมโหร่างกายของข้ามันไม่เอาไหนซะเลย แล้วท่านหญิงก็ไอออกมา แล้วเสี่ยวเว่ยก็เดินเข้ามาแล้วพูดว่าไม่ได้ให้ท่านยอมแพ้ แค่ให้ทำงานและพักผ่อนให้สมดุล แล้วเสี่ยวเว่ยก็ยกยามาให้ท่านหญิง ท่านหญิงถามว่าเจ้าทำอะไร เสี่ยวเว่ยบอกว่าท่านดื่มยาก่อนนะ เรื่องดูบัญชีพวกนี้ข้าก็เรียนรู้มาระดับหนึ่งแล้ว คิดว่าน่าจะพอช่วยท่านได้บ้าง ท่านน่ะพักผ่อนให้เต็มที่ ตัวเองพักสัก2-3 วัน ก็จะพบว่าฟ้าไม่ถล่มลงมา แต่กลับกันร่างกายของตัวท่านก็จะสมบูรณ์ขึ้นด้วย เสี่ยวเว่ยพูดไปพลางป้อนยาไป ภาระในโลกนี้มี10ส่วนท่านน่ะแบกไปแล้ว8ส่วน แบ่งให้ข้าหน่อยเถอะเสี่ยวเว่ยห่มผ้าให้ท่านหญิง แล้วนางก็มาดูบัญชีแทนท่านหญิง พอรุ่งเช้า เสี่ยวเว่ยตื่นขึ้นมา พบว่าที่เตียงไม่มีท่านหญิงแล้วพอออกมาด้านนอก พบท่านหญิงกับสาวใช้กำลังออกกำลังกายอยู่ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าทำไมท่านไม่ให้ข้ากลับไปนอนที่ห้องล่ะ สาวใช้จึงบอกว่าท่านหญิงสงสารท่าน บอกให้ท่านนอนต่ออีกหน่อย ท่านหญิงจึงพูดว่าเจ้าตื่นแล้วเหรอ เมื่อวานพักผ่อนเป็นยังไงบ้าง เว่ยจึงโค้งขอโทษท่านหญิง เมื่อวานทำให้ท่านต้องไปนอนห้องรับแขก ท่านหญิงจึงพูดว่าเจ้าอดนอนอ่านสมุดบัญชีตั้งมากมาย ตามหลักก็ควรพักผ่อนให้มาก สมุดบัญชีพวกนั้นข้าดูมาหมดแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร เจ้าพัฒนาไปมากจริงๆ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าทำไมท่านดูสมุดบัญชีอีกแล้วล่ะ ตกลงกันแล้วว่าจะให้พักผ่อนให้เต็มที่ หญิงจึงพูดว่าเจ้าพูดถูกแล้ว ต้องทำงานกับพักผ่อนให้สมดุล ข้านอนมามากพอแล้ว ก็ต้องลุกขึ้นมาขยับเขยื้อนกันบ้าง ไม่งั้นก็กระดูกกระเดี้ยวขี้เกียจพอดี เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า ข้าว่านะ ท่านเป็นเซียนที่บำเพ็ญตบะ ไม่ต้องพักผ่อนเลย ก็ไม่ได้กำลังฝึกปานต้วนจิน แต่เป็นการรับพลังฟ้าดิน ระหว่างที่เสี่ยวเว่ยพูดไปก็ออกกำลังกายตามท่านหญิงไปด้วย ท่านหญิงจึงพูดว่าเพื่อจะให้ร่างกายฟื้นฟูเร็ว จะได้กำหนดแผนการออกกำลังกาย รีบนอนรีบตื่น ฝึกปานต้วนจินทุกเช้า กลางคืนฝึกอูสินฉี่ กินอาหาร3มื้อให้ครบตามเวลา จากนี้คนทั้งจวนก็ต้องปฏิบัติตามกัน เสี่ยวเว่ยกับสาวใช้ก็มองหน้ากัน แล้วพูดขึ้นมาว่าการทำงานและพักผ่อนที่สมดุลที่พวกเราเข้าใจ ดูท่าจะไม่เหมือนกันนะ ในเมื่อสมุดบัญชีก็ดูหมดแล้ว เช่นนั้นวันนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่สักวัน ท่านหญิงจึงพูดว่าข้าว่าจากการเตรียมของข้าในวันนี้ เสี่ยวเว่ยเลยดึงมือท่านหญิงแล้วพูดว่าอากาศดีขนาดนี้ ท่านเชื่อข้าสิ พักผ่อนให้เต็มที่สักวัน จะฟื้นตัวได้เร็วกว่า แล้วเสี่ยวเว่ยก็ดึงมือท่านหญิงออกไป ท่านหญิงกำลังเล่นว่าวอยู่นั้น เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่าข้าไม่เคยเห็นใครเล่นว่าวแล้วสายตายังเรียบเฉยได้ขนาดนี้ ท่านหญิงจึงถามว่าไม่สมควรหรอ เสี่ยวเว่ยจึงตอบว่าไม่ใช่ ผ่อนคลายอีกหน่อยก็จะดีกว่า ท่านหญิงเลยบอกว่าตอนนี้ข้าก็พยายามอยู่ ท่านหญิงเครียดกับการเล่นว่าวอยู่ เสี่ยวเหวยจึงเอากรรไกรมาตัดสายว่าวออก แล้วพูดขึ้นมาว่าเล่นไม่ได้ละ ก็ปล่อยให้มันลอยไปตามลมเถอะ ที่จริงท่านเองก็เป็นเหมือนว่าวได้ มีชีวิตที่อิสระหน่อย ท่านหญิงนั่งเหม่อเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ เสี่ยวเหวยจึงถามว่าท่านพยายามขนาดนั้น ท่านประมุขจินฉวนและพระชายาจินฉวนต้องเข้มงวดกับท่านมากแน่ๆ บางครั้งไม่ต้องพยายามสมบูรณ์แบบขนาดนั้นก็ได้ ผ่อนคลายสักหน่อยก็จะมีความสุขขึ้น ท่านหญิงจึงพูดว่าบอกตามตรงนะ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนสนใจว่าข้าจะมีความสุขหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าทำได้ดีหรือเปล่า เสี่ยวเหวยจึงพูดว่าบางทีพ่อแม่ท่านก็คิดเช่นนี้ เพียงแต่พ่อแม่รักลูกก็จะคิดถึงอนาคตของลูก บางทีที่พวกเขาอยากให้ท่านสมบูรณ์แบบ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ท่านหญิงจึงพูดว่าสิ่งที่ข้าอยากได้บังเอิญเป็นสิ่งที่ข้ารัก คิดว่าเป็นสิ่งที่ข้าไม่ควรไขว่คว้า เสี่ยวเหวยจึงพูดว่าแต่ท่านหญิงหยวนอิงของเราจะยอมแพ้ได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ท่านหญิงหยวนอิงของเราเก่งที่สุด ดังนั้นท่านก็ไล่ตามสิ่งที่ตัวเองต้องการให้เต็มที่ วันหน้าพวกเขาจะเข้าใจเราเอง ท่านหญิงจึงถามเสี่ยวเหวยว่าแล้วเจ้าล่ะ สิ่งที่เจ้าต้องการที่สุดคืออะไร เสี่ยวเหวยจึงตอบว่าสิ่งที่ข้าอยากได้อยู่ที่นี่หมดแล้ว แล้วเสี่ยวเหวยกับท่านหญิงก็ยิ้มให้กัน ที่จวนของชายหก องค์ชาย11กำลังเล่นของเล่นกับเสี่ยวเหวยอยู่ เสี่ยวเหวยจึงสะกิดองค์ชาย11ให้ดูซิใครมา องค์ชาย11จึงเรียกพี่หยวนอิงช่วยข้าต่ออันนี้หน่อย ท่านหญิงจึงพูดว่าเจ้า11หากอยากต่ออันนี้ให้ดี ก่อนอื่นเจ้าต้องเข้าใจก่อนโครงสร้างของร่องและเดือยก่อน เจ้าดูนะส่วนที่นูนออกมาเรียกว่าส่วนหรือหัวของเดือย ส่วนที่เว้าเข้าไปเรียกว่าเหมาหรือเรียกว่าตาของร่อง เจ้าดู เสี่ยวเหวยจึงพูดขึ้นมาว่าเด็กขนาดนี้จะไปรู้โครงสร้างของร่องและเดือยได้ยังไง ข้าว่าท่านเป็นอาจารย์จนชิน เด็กเล็กขนาดนี้ก็ไม่ยอมปล่อย ท่านหญิงจึงพูดว่าความสนุกระหว่างการเรียนรู้จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็ก จะล่าช้าไปไม่ได้ เจ้า11ลองดู แล้วองค์ชาย11ก็ต่อจนสำเร็จ ซ่งอู่วิ่งเข้ามาว่าทำไมพวกเจ้าไม่ชวนข้าเลย ตั้งแต่ท่านหญิงหยวนอิงมาที่จวน เจ้าก็ไม่ชวนข้าเล่นแล้ว อีกอย่างตอนที่พวกเราตั้งจวนแล้วข้าไม่ต้องเข้าไปเรียนในวังแล้ว ข้าอยู่ในห้องคนเดียวทั้งวันน่าเบื่อมากจริงๆ แล้วท่านหญิงกับเสี่ยวเหวยก็ขำ เสี่ยวเหวยจึงพูดว่าเอาละเอาละ ครั้งหน้าเราจะทำอะไรก็จะชวนเจ้าดีไหม แล้วซ่งอู่ก็มาช่วยองค์ชาย11ต่อ ที่ห้องทำงานขององค์ชาย6ชาย6ได้ยินเสียงพวกนางเถียงกันไปกันมา แล้วผู้ดูแลซูก็เดินเข้ามาว่าชายาลองให้มาตามท่านไปเล่นกับองค์ชาย11แต่ว่าท่านยังเขียนไม่เสร็จอีกเหรอ นั้นข้าจะไปบอกพวกนางให้เบาๆกันหน่อย6ก็รีบห้ามแล้วพูดขึ้นมาว่าช่างเถอะ บ้านน่ะคืนเคงหน่อยก็ดี ดูแลซูจึงพูดว่าตั้งแต่ชายาลองแต่งเข้ามาบ้านเราก็ดูคืนเคงขึ้นมากเลยข้าว่าท่านดูมีความสุขกว่าเมื่อก่อนเยอะ EP ที่15จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ EP 16กันเลยค่ะ